สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหม คลิปนี้มาพบกับคุณแม่ลูกสามมาม่า Praew in France นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แพรวพาลูก มาสวน เอาตังมาจ่ายค่าจัดฟันรอบแรกนะคะ จะใส่เหล็ก ในวันที่ 29 นี้ แพรวก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ว่า ประสบการณ์ ในการนัดหมอจัดฟันนะคะ ซึ่งมันใช้เวลามา 4 ปีกว่าแล้ว 4 ปีกว่าแล้วนะคะ ไม่เสร็จสิ้นสักที พอจะได้ใส่เหล็ก ก็มาเจอโควิด <laughs> แล้วก็ต้องได้เรื่องการผ่าฟันคุดนะคะ ซึ่งตอนนี้แพรก็ผ่าเสร็จไปละสองเล่มนะคะ เล่มที่2ในคางยังบวมอยู่นะคะ โอเค เข้าเรื่อง แพรก็จะมา เล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ จนแบบได้ถอนฟันคุดแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปใส่เหล็กในวันที่ 29 นี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าเราจะไปพบหมอฟันยังไง จะต้องทำนัดยังไง หมอฟันที่ไหน ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ เข้าเรื่องเลยก็คือย้อนไปเมื่อ 2000 ปลายปี 2016 ซึ่งปลายปีนั้นแพรเริ่มทำการนับหมอฟันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2016 นะคะ ซึ่งแพรคิดมาตั้งแต่ต้นปี 2016 แล้วว่าแพรอยากจะจัดฟัน เพราะแพรคิดว่าแพรจะไม่ เอาลูกอีกแล้วประมาณนั้นนะคะ ก็เลยตอนนั้นซารีน่าก็ให้ซารีน่าเลิกนม ก็พอซารีน่าเลิกนมแล้วแพรก็เลยโอเค คงจะต้องนัดหมอจัดฟันอยากจัดฟันนะคะ อ่ะไม่เข้าเรื่องสักที อันดับแรกเลยแพรก็เช็คว่า ราคาของคุณหมอที่เป็น คุณหมอที่เขาทำแบบเปิดคลินิกของเขาอ่ะที่เขาทำคนเดียวอ่ะเขารับจัดฟันไหม แพรก็ต้องเช็คราคาแล้วทีนี้แพรก็มาเจอของดองจิโก้คือดองจิโก้อ่ะมันจะถูก สำหรับเรานะมันจะถูกกว่าที่เป็น คุณหมอ ที่เขาแบบเปิดคลินิกคนเดียวอะไรเงี้ยมันจะถูกกว่า อันนี้แพลคิดเองนะ อันนี้แพลหาเอง แล้วแพลก็ดูในอินเทอร์เน็ตมันน่าจะดี มันน่าจะดีเหมือนกัน เพราะว่าของดองจิโก้อะดองจิโก้มันเป็นเหมือนกับหมอที่เขาแบบฝึกใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ ก็คือเริ่มต้นก็ทำการนัดค่ะ แพลก็ทำการนัดเข้าไปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าไปทำการนัด คือเรานัดครั้งแรกอะเราต้องนัดผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็ทำการนัดผ่านอินเทอร์เน็ต คือการขุด หินปูน นัดขุดหินปูน แล้วก็ทำเป็น เขาเรียก orthodontist สำหรับคนที่จะจัดฟันอะเราต้องไปทำนัดครั้งแรกเกี่ยวกับ orthodontist นะคะ ไม่รู้ว่าแพลออกเสียงถูกไหม แต่ว่าเดี๋ยวแพลมีคำศัพท์ให้นะคะ ก็คือการจัดฟันเกี่ยวกับศัลยกรรมฟันเนี่ยก็คือ orthodontist คือหมอฟันที่เนี่ยเขาจะไม่รวมกันนอกจากหมอฟันที่เขาแบบ เปิดทำคนเดียวเป็นคลินิกส่วนตัวของเขา คือเขาจะมีขูดฟันถอนฟันอะไร จัดฟันอะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาจะมีผู้ช่วยไม่กี่คน แต่อันเนี้ยราคาจะค่อนข้างสูง กว่าของที่แพรวทำมันเหมือนคลินิกอะดองจิโก้มันจะมีแบบหลายสาขามากในปารีสแล้วก็นอกปารีสนี่ก็มีแต่ไม่รู้ว่าเขตไหนบ้างนะคะ แต่อย่างของแพรวอะมันเขต 14อะมันจะใกล้ โอเคเรามาเข้าเรื่องว่าทำการนัดดีกว่าแม็กซี่ ทำการนัด ว่าแพรวเริ่มยังไงนะ ก็คือเราเข้าไปนัด orthodontist ครั้งแรกที่อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย เราก็นัด สำหรับขูดหินปูนก่อน คือเราต้องแบบว่านัดขูดหินปูน มีเด็กมาเจอ นัดขูดหินปูนก่อน วันที่นัด orthodontist นะคะ แพรก็ได้ทำการนัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน และแพรก็ได้ ไปขูดหินปูนในเดือนไปปลายเดือนมกรา แล้วก็ มกรา2017 แล้วก็ นัด orthodontist ครั้งแรกก็คือเป็นเดือนกุมภา2017 นะคะ และทีนี้แพรก็ไปทำการพอถึงวันนัดของ ไปปลายเดือน มกรา ของ 2017อะแพรก็ไปทำการอัลตราซาวด์เขาเรียกเอ็กซเรย์ฟันแล้วก็ขูดหินปูนอ่าฮะ และทีเนี้ยก็เป็นการนัด ขูดหินปูนอะไรเรียบร้อยก็จ่ายตังค์อะไรค่าขูดหินปูนอะไรเรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็เหลือการนัด orthodontist ครั้งแรกเกี่ยวให้เขาเกี่ยวกับการดูฟันแล้วเขาจะพิมพ์ใบราคามาให้เรา พอถึงวันนัด พอถึงเข้าเดือนกุมภาพอถึงวันนัด เกี่ยวกับการดูฟันแล้วเขาจะบอกว่า เราต้องจะใส่อะไรแบบไหน แล้วเราจะต้องจัดกี่ปีฟันเราเป็นยังไง แล้วเขาก็จะเอาใบราคามาให้เราดูสำหรับคนที่จะใช้แบบใส่เหล็กดัดที่แบบว่าธรรมดาเป็นเหล็ก ธรรมดาแล้วก็ใส่ยาง แล้วก็ราคาที่ใส่เซรามิกราคาเซรามิกนะคะ แล้วก็ราคาแบบใส มันจะมี 3 ราคาด้วยกัน ก็คือถ้าเป็นแบบเหล็กธรรมดาที่ใส่ยางมันก็จะราคาถูกลงมาหน่อยนึง แล้วก็ถ้าเป็นอย่าง เซรามิกก็จะอยู่ระดับกลาง แล้วก็ แบบใสก็จะแพงกว่าเพื่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ 2020 มันมีแบบใหม่มา ก็คือแบบจัดข้างใน อันนี้แพลไม่รู้ แต่ของแพลที่ได้น่าคือแพลเลือกแบบเซรามิก เซรามิกนะคะ ตอนนั้นน่ะ ตอน 2017 อ่ะ ราคามันยังอยู่ที่ 3,000 มันยังอยู่ที่ 3,000 3,000 ต้นๆ 3,000 ประมาณ 4แต่ตอนเนี้ย เมื่อต้นปีที่แล้วต้นปีเนี้ยที่แพลจะจัดจริงๆเลยเขาได้เปลี่ยนราคาปรับเป็น 3,000 ไม่ใช่สิไม่ใช่ 3,000 ของแพลคือ 4,060 บาท ประมาณนี้นะคะ ราคานี้ไม่ได้รวมค่าขูดหินปูนค่าอุดฟันค่าเอ็กซเรย์ฟันค่าพิมพ์ฟันค่าผ่าฟันคุด ไม่รวมนะคะ ก็คือเดี๋ยวแพลจะย้อนไปก่อนอันแรกครั้งแรกที่แพลนัด orthodontist น่ะ ครั้งแรกเลยที่เราไปคุยกันว่าเลือกแบบไหนเขาก็เอาใบราคามาอะไรเรียบร้อยคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าจะใส่แบบเซรามิกนะ ครั้งที่สองก็คือมาพิมพ์ฟันอะไรได้เลยอย่างนี้ พอนัดครั้งที่สองประมาณกลางเดือนกุมภาไปปลายเดือนกุมภา แพลก็ได้ตรวจ <laughs> แพลก็ได้ตรวจครรภ์สรุปก็คือแพลตั้งครรภ์ แพลตั้งครรภ์แล้วแพลไม่รู้แพลได้ดันไปเอ็กซเรย์ฟันหรืออะไรพิมพ์ฟันไปเอ็กซเรย์ฟันก่อนที่จะขูดหินปูนในช่วงเดือนมกราไปแล้ว พอทีนี้พอรอบที่สอง <laughs> จะใส่เอ็กซเรย์แล้วก็พิมพ์ฟันก็เลยบอกคุณหมอว่าท้องได้เดือนกว่าแล้วคุณหมอก็เลยไม่ทำให้ คุณหมอก็เลยบอกว่า อ้าวลาฮิมไปไหนล่ะ หาลูกก่อน อ่ะเจอแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่า ให้เขาจะไม่ทำให้ตอนที่เราท้องเพราะว่ามันจะเสียเวลา หมอก็เลยให้ไปคลอดก่อนแล้วให้ลูกเลิกนมแล้วค่อยกลับมาทำใหม่ อ่ะ ก็เลยอดอ่ะคือมันก็จ่ายไปค่าขูดค่า เอ็กซเรย์ไปแล้วแต่เรายังไม่ได้จ่ายค่า เอ็กซเรย์อีกรอบแล้วก็พิมพ์ฟันนะคะก็ ดีที่มันเบิกคืนกับ mutuelle ได้ก็คือประกันนะคะก็คืออันเนี้ยมันเบิกคืนได้โอเคแพลก็เลยไปพักเดินก็ท้อง แล้วก็คลอดมาจน2018 2019พอ2019แพลก็เลย ลาฮิมมันเริ่มโตแล้วแพลก็เริ่มที่จะแบบ หาตังค์ละอะไรอย่างเงี้ยแพลก็เลยแบบอยากจะกลับไปทำแพลก็เลยแบบ ทำ เขาเรียกอะไรก็เลยมาทำการนัดใหม่นะคะเป็นรอบที่2เลยซึ่งการนัดใหม่เนี่ยแพลก็ต้องขูดหินปูนอีกรอบแล้วได้อุดฟันอีกแต่ดีที่ว่า เขา มี mutuelle จ่ายให้ก็คือเขาจ่ายให้คืนให้หมดกับการอุดขูดหินปูนขูดหินปูนเขาแพรไม่รู้ว่าแพรได้ส่งไปหรือเปล่าไม่รู้ว่าได้ให้สามีส่งไปหรือเปล่า แต่ อุดฟันอะได้คืนอุดฟันจ่ายไป68ยูโรนี่คือได้คืนก็ถือว่าถูกอยู่68ยูโรนะคะ ก็ทำการนัดก็เลยได้ทำการนัดใหม่ก็นัด ได้นัดตั้งแต่ไปปลายปี 2019 แล้วก็มาได้ ขูดหินปูนกับ อุดฟันในช่วงเดือนมกรานะคะ แล้วก็รอบ2ของเดือนมกราแล้วก็นัดมาเรื่อยๆ แล้วก็เขาก็นัดรอบ2แล้วก็เขาก็มาทำเขียนใบใหม่ดูฟันใหม่นะคะ ก็ได้มาเลือกราคาใหม่ก็ได้ก็ราคาก็ 4,060 ยูโรนะคะ และทีนี้ <laughs> โอเค ก็ได้พิมพ์ฟันพิมพ์อะไรใหม่นะคะ ก็โอเคก็นัดไปเรื่อยๆทุก2อาทิตย์อ่ะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าหมอฟันที่เนี่ยคือแบบเขาจะทำช้ามากแล้วก็คิวจะยาวมาก เขาทำแล้วเขาก็เว้น2อาทิตย์ทำแล้วเขาก็เว้น2อาทิตย์อยู่อย่างเงี้ย คือ ทุกที่นะแพรไม่รู้ว่า แต่สำหรับแพรว่ามันทุกที่แหละที่ฝรั่งเศสอ่ะมันทำอาทิตย์เว้นอาทิตย์หรือไม่ก็2อาทิตย์หรือไม่ก็เว้น3อาทิตย์หรือไม่ก็เว้นเดือนหนึ่ง แล้วทีนี้พอพิมพ์ฟันอะไรเสร็จมันก็นัดไปอีกแล้วแพรก็จะได้ใส่พอพิมพ์ฟันแล้วแพรก็จะได้ใส่เหล็กดัดฟันอะ วันที่23มีนา อะพอวันที่23มีนาเชื่อไหมแทนที่วันที่เอ็กซเรย์ฟันอะวันที่ไปปลายเดือนกุมภาแทนที่ที่เอ็กซเรย์ฟันแล้วจะให้ใบเอ็กซเรย์เราอะไปถอนฟันคุด แล้วก็ต้องนัดเราไปอีก2อาทิตย์อะ เพื่อให้เรามาจ่ายเงินแล้วก็เนี่ยบอกว่าเธอมีฟันต้องถอนต้องให้ไปถอนฟันคุดก็คือ les dents de sagesse นะคะ ก็คือให้ไปถอนฟันคุดแทนที่เขาจะพิมพ์แล้วเขาก็จะยื่นให้เราและให้เราอ่ะไปนัดหมอถอนฟันคุดก่อนที่จะมานัดหมอใส่เหล็ก อันนี้ มันให้เรานัดใส่เหล็กแล้วก็ให้เราไปนัดหมอถอนฟันคุดอีกรอบอ่ะ แล้วคือ ที่เนี่ย เขาจะไม่ทำรวมกันก็คือหมอขูดหินปูนอุดฟันก็คือขูดหินปูนอุดฟันหมอดัดฟันก็คือ จัดฟันก็คือหมอเฉพาะจัดฟันดูฟันจัดฟันแล้วหมอถอนฟันคุดผ่าฟันคุดเนี่ยก็คือต้องเป็นอีกที่หนึ่งอ่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยของฝรั่งเศสข้อเสียคือแบบว่า มันจะยุ่งยาก เขาไม่ใช่ว่ายุ่งยากสิมันจะขั้นตอนแบบก็คือ ดอนจิโก้ที่ ปอกดอลยองที่แพรทำเนี่ยเขาจะไม่มีหมอผ่าฟันคุดเพราะว่าการผ่าฟันคุดอ่ะ มันเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนการopération หรอแพรออกเสียงถูกมันเหมือนการผ่าตัดเลยเขาก็จะมีเฉพาะที่อะไรเงี้ย และแพรก็ต้องเป็นนัดที่ Hôtel de Ville อีกที่แพรถ่ายคลิปไปรอบแรกแพรก็ต้องเป็นนัดที่นู่นอีกอะแล้วสรุปว่าไม่มีที่คือตอนนั้นไปเดือนกุมภาไม่มีที่ให้เราเราก็ต้อง ได้แค่วันที่1เมษายนนะคะก็จะไปใส่วันใส่เหล็กวันที่23แต่เราได้วันที่1เมษา เราก็เลยต้องไปยื่น ไปเขาเรียกอะไรอะ ไปเลื่อนการใส่เหล็กออกไปอีก ทีนี้ก็มาติดโควิดค่ะโชคดีมาติดโควิด แพรก็ไม่ได้ทำ สรุปก็คือต้องเลื่อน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  พอหลังจากที่เขา déconfinement ใช่ไหมมัน annulé อะวันที่จัดฟันวันที่1อะ มันก็ annulé ก็คือยกเลิกไปหมดเลยทั้งจัดฟันทั้งอะไรก็คือต้องทำการนัดใหม่ แพรก็เลยทำการนัดใหม่หลังจากที่เขา déconfinement ก็คือเลิกล็อกดาวน์เลิกกักตัวใน วันที่เท่าไหร่วันที่11พฤษภาหลังวันที่11พฤษภาแพรก็ทำการนัดเลย อันดับแรกก็คือนัดผ่าก่อน แล้วก็ค่อยไปนัดใส่พอได้นัดผ่าวันที่23แพรก็ไปนัดใส่ในวันที่10ในวันที่10มิถุนา พอนัด ผ่าวันที่23พอแพรไปผ่าเขาก็มาเอ็กซเรย์ใหม่แล้วบอกว่า วันนี้ไม่ได้ผ่านะแค่เอ็กซเรย์เพราะว่าคุณมีฟันข้างบน ที่ฟันข้างบนที่มันอยู่สูงแล้วก็ฟันข้างล่างที่มันเอาออกยากมากคุณต้องนัดเป็นวันที่10โอ้โหแพรแบบ คือโมโหอ่ะขึ้นเลยแพรก็บอกว่า กำมองซาแพรก็บอกอะไรวันนี้แค่มาจ่ายแค่นี้แล้วก็มาแบบ มาอัลตราซาวด์อะไรเนี่ยมาอัลตราซาวด์อีกรอบแล้วก็อะไรก็ไม่ได้ผ่าแล้วแทนที่ที่จะนัดผ่าแพรก็โมโหเลยแพรก็ใส่เลยนะแพรก็ไปข้าวก็กินเต็มที่อะไรเงี้ยโอเคโอเคเขาก็เลยบอกโอเคโอเคมาดามหมอคนที่ถอนฟันอ่ะได้ยินเรากำลังแบบเถียงกับ คนเลขาหรือคนละจองคิวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เดินมาบอกว่าโอเคมีคิวตอน 15:30 นแพรก็เลยบอกเอาเลยเอาวันเนี้ยและอีกสายเขาก็โทรมาที่ป๊อกกะลิยองเพื่อที่จะมาเลื่อนนะการใส่เหล็ก แพรก็คิดว่าโอเค ว่า ตอนวันที่23เนี่ยตอนเช้าไม่ได้แล้วแพรก็ไปเถียงเขาเลยว่าอะไรเนี่ยตั้งใจที่จะมาถอนฟันเนี่ยกินข้าวมาอย่างดีอะไรเนี่ยก็โมโหก็เถียงไป <laughs> และทีเนี้ยคุณหมอที่ถอนเขาก็เห็นเราเนาะเขาเลยบอกโอเคโอเคเนี่ยมีที่ว่างตอน 15:30 แพรก็เลยบอกโอเคเอาให้ฉันเลยฉันจะมาแพรก็โทรหาพี่ที่รู้จักให้ดูลูกให้อะไรเลยแพรจะถอนก็พอมาถอนอีกก็ดันถอนแค่ฟันล่างอะแล้วงัดแบบโหสุดยอดอะงัดเหมือนกับจะสร้างรางรถไฟในปากแพรอะข้างล่างอะแล้วก็พองัดเสร็จใช่ไหมก็ต้องไปอัลตราซาวด์ไปเอ็กซเรย์อีกว่าออกหมดหรือยัง คือเอ็กซเรย์อยู่3รอบรอบที่3มาถึงออกหมด ผ่านไปชั่วโมงครึ่ง แล้วทีนี้แพรก็นึกว่าจะถอน เดี๋ยวนะ จะถอนฟันข้างบนด้วยไหม เขาบอกว่าไม่ la prochaine fois เอ้าแพรก็บอกอ้าว pourquoi ทำไมไม่ถอนฟันข้างบนแล้วทำไมฟันข้างล่างอ๋อ c'est compliqué c'est compliqué เขาบอกโอ้ c'est trop compliqué déjà c'est en bas c'est trop compliqué เขาบอกว่าข้างล่างอ่ะมันก็ถอนยากแล้วหมอเหนื่อยแล้วเขาบอกโอ้โห แล้วให้แพรอ่ะนัดไปอีก2 อาทิตย์โอ้โห อยากจะบ้าตายแล้วพอออกมาแพรก็บอกcall center แต่คนรับโทรศัพท์ไม่ใช่คนที่เขามาตอนแรกนะเขาบอกว่าแพรขอนัดด้วยแพรขอวันนัดด้วยหมอเอาออกแค่เล่มเดียวแพรอธิบายแพรฟังว่าหมอนะเอาฟันคุดออกแค่เล่มเดียวแล้วมันเหลือข้างบน เขาเลยบอกไม่ได้มาดามมาดามต้องโทรเอ้า ปากอ่ะเชื่อไหมแผลยังอยู่ในปากเย็บแพรก็เถียงว่าก็พูดไม่ชัดแพรก็พูดเรื่องใส่นะ จะนัดยังไงอะไรเงี้ยก็โมโหก็เลยบอกฉันไม่มีเครื่องอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ไม่มีคนช่วยฉันอ่ะจองอะไรเงี้ยแพรก็ทั้งปวดฟันกับปวดก็เลยโมโหก็เลยกลับบ้านก็เลยเช้ามาก็เลยให้แฟนอ่ะโทรแพรก็โทรนะแล้วมันก็ไม่ติดอ่ะโทรวันนั้นอ่ะก็ไม่ติด แล้วก็โทรแล้วก็ให้แฟนโทรไปรับลูกแพรก็เลยให้แฟนโทรก็ติดก็ได้เป็นวันที่10และแพรก็ต้องมาเลื่อนเนี่ย พอได้วันที่10เนี่ยเดือนเนี้ยวันที่10มิถุนายนเนี่ยแล้วแพรก็ต้องโทรไปเลื่อนกับที่ใส่เหล็กอีกวันที่ก็ได้มาวันที่29ก็สรุปวันที่10อ่ะ ที่แพรลงคลิปไปแพรก็ได้ไปผ่าก็เคสรุปผ่าโอ้โห พอไปผ่าฟันคุดแค่นั้นแหละงัดแบบ ข้างบนนี่มันใหญ่มากเลยเนาะแล้วมันงัดแล้วฟันแพรอ้าปากไม่ได้จะ10วันเนี่ยวันเนี้ยเพิ่งอ้าปากได้ อันนี้คือแพรคือมาเล่าให้ฟังคือแบบโอ้โหหมอฟันที่นี่แบบ ทำงานช้ามากไม่ได้ดังใจอ่ะวัยรุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โอเคตอนนี้ก็คือบ่นมาตั้งเยอะ <laughs> คือบ่นวันนี้มาบ่นมาตั้งเยอะก็คือสรุปก็ได้ถอนนั่นแหละก็คือได้ถอนฟันข้างบนแล้วแต่ตอนนี้มันก็บวมแล้วมันจะเข้า2 อาทิตย์ละ มันจะเข้า2 อาทิตย์ละเดี๋ยววันพุธนี่ก็ไปตัดไหมข้างบนข้างล่างก็ยังไม่ตัดไหมให้เราอีกนะโอ้โหแบบ หมอฟันที่นี่ไม่ถามว่าเก่งไหมไม่ค่อยเก่งเหมือนหมอไทยสู้หมอไทยไม่ได้จริงๆแต่ทำไมถึงจัดล่ะเอาก็มันไม่มีโอกาสที่จะกลับไปจัดที่เมืองไทยแล้วไงก็เลยต้องจัดที่นี่ อ่ะเดี๋ยวแพรจะสรุปให้นะว่า ทำยังไงก็คือ ไปนัดหมอฟันเลย สำหรับคนที่อยากจะไปหาหมอฟันถ้าพูดไม่ภาษาไม่ได้ก็ให้สามีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงอ่ะมันง่ายมากเลยนะการนัดหมออะไรอย่าแพ้ว่ามันง่ายมากถ้าเราพูดภาษาได้เราก็นัดเองถ้าเราพูดไม่ได้เราก็จะให้สามีอ่ะ นัดให้แต่ว่าถ้าให้สามีก็รู้ๆกันนะคะถ้าให้สามีทำก็จะรอนานหน่อยอะไรเงี้ยแรกๆก็โอเคมาอยู่แรกๆก็มาอยู่แรกๆอ่ะพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้อ่ะบอกให้ทำอะไรก็จะเร็วนะคะพอหลังๆ 3-4 ปีเริ่มแบบพูดภาษาฝรั่งเศสได้พอเราบอกให้นัดก็บอกเธอก็ทำเองสิโตแล้วอ่ะน่าเห็นไหม อย่างนี้ทุกคน พูดมาแล้วอ้าวไม่สรุป <laughs> นอกเรื่องอีกแล้วอ่ะก็คือเป็นนัดหมอฟันนะคะ ครั้งแรกทุกวันเนี้ยตอนเนี้ยครั้งแรกเขาก็จะนัดกันผ่านลิงก์แล้วนะคะผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะก็ให้ คุณสามีอ่ะ พิมพ์ให้นะคะแล้วก็นัดผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะก็ให้คุณสามีพิมพ์ให้หรือไม่ก็โทรไปนะคะก็ตรวจสอบหมอฟันใกล้บ้านนะคะมีใครที่ไหนบ้างก็โทรไปได้เลยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายแล้วแต่นะคะค่าใช้จ่ายสำหรับหมอฟันแล้วแต่ว่าเราเลือกหมอฟันแบบไหน แล้วแต่ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะส่วนคนที่ ส่วนเด็กเนี่ยก็จะมีหมอฟันสำหรับเด็กแต่หมอฟันสำหรับเด็กเนี่ยจะแพงมาก ลูกสาวแพรวคนโตไปถอนฟัน กรามที่มันผุอ่ะ200 กว่ายูโร 200 กว่ายูโรแต่ของเด็กอะมันเบิกคืนได้แต่แพรไม่มั่นใจว่ามันเบิกคืนได้หมดไหมแต่ว่า mutuelle น่าจะเบิกคืนได้หมดส่วนคนเล็กอะไปแค่ขูดหินปูนไปไม่ได้ขูดหินปูนเลยแค่ไปตรวจฟันแค่นี้ก็ประมาณ70 76ยูโร อันนี้คือค่าใช้จ่ายนะแต่ของแพรเนี่ยของดองจิโก้เนี่ย ไปขูดหินปูน เขาจะคิดอยู่ประมาณ6ยูโร แต่ถ้าเป็น เขาเรียกอะไรอุด จะอยู่ประมาณจะเริ่มต้นที่50ยูโรนะคะถึง80ยูโร อันนี้คืออุดฟันนะคะแล้วแต่หมอหรืออาจจะแพงกว่านั้นแต่ของแพล68ยูโรนะคะ Orthodontist การจัดฟันอันนี้ก็แล้วแต่หมอแต่ที่ที่แพลทำเนี่ย คือ เป็นการถ้าการจัดเหล็กธรรมดาแล้วใส่ยาง ราคา 3,000 กว่านิดๆแต่ถ้าเซรามิก ของแพลเนี่ยจะใช้เซรามิก ราคาของแพลอยู่ที่ 4,060 ยูโรนะคะ ส่วน ราคาแบบใสที่เพื่อนแพลจัดแล้วอยู่ที่ 5,000 ยูโรนะคะอันนี้คือเขตปารีสแต่นอกเขตปารีสแพรไม่รู้อาจจะถูกกว่านี้หรืออาจจะแพงกว่านี้อันนี้แพรไม่รู้สำหรับถอนฟันคุดอันนี้แล้วแต่หมอเช่นกันค่ะราคาแตกต่างกันไปอย่างของแพร ถอนฟันคุดเล่มล่าง แพรราคาเต็มอยู่ที่200กว่า อยู่ที่200กว่านะคะมันจะมีค่าหมอแล้วก็ค่าถอนฟันแต่ค่าถอนฟันจริงๆอ่ะ120ยูโร อันนี้ไม่มั่นใจว่าประกันเขาเบิกให้หรือยังสามียังไม่ได้ส่งไปให้ประกันแต่ว่าค่าหมอค่าอะไรอ่ะ30ยูโรเขาก็ลดมาอีกมันเป็นร้อยแหละแล้วเขาก็จะมาลด facture อะไรอีกแพรยังอ่านไม่แน่ใจนะแพรจ่ายแล้วแพรก็จ่ายไปรอบแรกอ่ะ151ยูโร ส่วนรอบที่2คือฟันข้างบนแพรดูในบิลที่เขาส่งมาให้อ่ะ200กว่ายูโร แต่แพรจ่ายแค่ค่าเอ็กซเรย์21ยูโรหน่อยๆเพราะว่า อันที่สองเนี่ยเขาหักจาก mutuelle หรือเขาทำอะไรของเขาแล้วไม่รู้แต่ราคาเต็มมันอยู่ที่200กว่า แต่ถ้ารวมทั้งหมดอะข้างบนข้างล่างที่แพรไปถอนน่ะมันอยู่ที่ ประมาณ400กว่ายูโรนะคะ แล้วก็มันแล้วแต่ว่าหมอเขาจะทำแบบเบิกหรือแบบยังไงให้อันเนี้ยแพรก็ไม่แน่ใจแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยที่แพรจะไปข้างบนข้างล่างที่ไปถอนเนี่ยแพรจ่ายไปทั้งหมด170ยูโรนะคะแต่ยังไม่ได้ส่งไป mutuelle ว่ามันจะเบิกคืนได้หรือเปล่า นะคะก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะคะแพรก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นประสบการณ์ ตรงนะคะแต่ยังไม่ได้ใส่เหล็กเดี๋ยวถ้าใส่เหล็กแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนึงว่าการจัดฟันของเขาอ่ะเป็นยังไงนะคะแต่เท่าที่ ทำกับหมอฟันที่ฝรั่งเศสมาถามว่าดีไหมบางคนเขาก็ทำดีค่ะมันก็มีหลายคนที่เขาทำดีแต่แพลเจอขูดหินปูนไม่ค่อยเกลี้ยง ขูดหินปูนอ่ะไม่ค่อยเกลี้ยงเลย อุดก็โอเคก็ถือว่าอุดใช้ได้แต่ว่าขูดหินปูนไม่ค่อยเกลี้ยงแล้วก็ผ่าฟันคุดแบบโหด <laughs> โหดหนักมาก งัดแบบโอ้โหครีมกระเด็นกระดอนอะแบบ ทุกวันแต่แพรก็จะพูดไอ้นี่หน่อยเพราะว่าแผลมันยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคแล้วล่ะค่ะ นะคะสำหรับวันนี้แพรก็มาเล่าให้ฟัง แค่นี้ละค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์นะคะมาบ่นนิดๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามแล้วก็แพรฝากยังไงล่ะ แพรฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะให้คุณแม่ลูก3นะคะแล้วก็ฝากใครอยากดูไลฟ์การใช้ชีวิตในฝรั่งเศสของแพรแพรก็จะมีเรื่องมาเล่ามาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างก็ รับฟังรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้แพรบ้างเผื่อที่จะแบบมีคนติดตามเยอะๆแพรอยากให้มีคนติดตามแพรเยอะๆเหมือนกันแพรก็อยาก เผยแชร์การใช้ชีวิต ในฝรั่งเศสหรือเดี๋ยวอีกต่อไปแพรก็จะไปใช้ชีวิตในแอฟริกาเหนือแล้วแพรก็อยากให้ทุกคนติดตามแพรเป็นกำลังใจให้แพรเผื่อมีโอกาสที่จะได้ดังกับเขาบ้างอะเนาะ <laughs> อันนั้นก็คืออีกแบบนึง อันนั้นก็อีกเรื่องนึงเนาะ จะดังหรือไม่ดังมันก็แล้วแต่แต่ก็ตอนแรกก็คิดตอนแรกก็กะว่าจะทำ YouTube แบบ อยากได้ตังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาคิด พอแบบเฮ้ยมันยากนะกว่าจะได้ตังแพรก็เปลี่ยนเป็นว่าโอเคค่อยทำไป ถือซะว่า แชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆเพื่อนๆที่ใครที่ ยังไงล่ะที่ไม่ได้รู้จักหรือยังไม่เห็นการใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสไม่เคยมาฝรั่งเศสหรือว่าเคยมาอยู่แล้วหรือว่าอยากจะจัดฟันอยากจะไปดัดฟันหรือจะไปหาหมอนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย แพรก็จะมาแชร์เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้แพรพยายามที่อยากจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแหละแต่แพรทำหลายอย่างทั้งรับทำเล็บทำผมทำงานอะไรทั้งลูกอะไรเงี้ยตอนนี้แพรก็จะขอตัวไปแล้วนะคะเพราะว่าลาฮิมกวนเพื่อนแล้วนะคะ โอเคนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้แล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ